โอ้ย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 
โอ้ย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 
ช่วยหน่อยช่วยหน่อย
หวานหวาน
โอ้ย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  ดัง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  พวงมาลัยมาแล้ว พวงสลากมาแล้วมาแล้วน้องแก้วรับด้วยยิ้มร่ารับสวยด้วยที่รอบกองไฟ โอ้น้อยโอ้น้อย
โอ้ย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 
ช่วยหน่อยช่วยหน่อย กลองยาวเราหาไทยเสียงดังไกลเรียกร้องต้องดัง
กลองยาวเราไทยเสียงดังไกลเรียกร้องต้องดังยิ่งฟังยิ่งฟังหัวใจพี่คำครวญหา สิ่งชับกลับคล้องหัวใจที่ร้องเชิญชวนให้มาร่วมขบวนลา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 ให้มาร่วมขบวนแห่พวงมาลัยลูกเสือมา ลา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  ประมือประมือประมือ
ขบวนรำไปเวียนรอบกองไฟให้สนุกเฮฮา
ขบวนรำไปเวียนรอบกองไฟให้สนุกเฮฮาจำไว้นะเวียนขวาตามเข็มนาฬิกาหมุนวนไป เรียกทักษิณาวัตรประเพณีโบราณท่านว่าไว้เป็นมิ่งมงคลของชาวไทยลาลาลา ลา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 เป็นมิ่งมงคลของชาวไทยแห่พวงมาลัยลูกเสือมา ลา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  โอ้ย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 
ประธานมานั่งรอดีใจจริงหนอที่ท่านให้เกียรติมา
ประธานมานั่งรอดีใจจริงหนอที่ท่านได้เกียรติมาพวกเราทั่วหน้าขอเชิญรีบมาอย่ารีรอ จงรีบนำพวงมาลัยมอบให้ประธานท่านได้สวมคออีกทั้งพุ่มสลากหนอ ลาลาลา ลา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  ลาลาอีกทั้งพุ มสลากหนอเพื่อขอประทานท่านได้เสียงทาย ลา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 
ประธานมานั่งรอดีใจจริงหนอที่ท่านได้เกียรติมา ประธานมานั่งรอดีใจจริงหนอที่ท่านได้เกียรติมา
พวกเราทั่วหน้าขอเชิญรีบมาอย่ารีรอ จงรีบนำพวงมาลัยมอบให้ประธานท่านได้สวมคออีกทั้งพุ่มสลากหนอลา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 อีกทั้งพุ่มสลากหนอเพื่อขอประทานท่านได้เสียงทาย ลาลา
ดูดีรอกันด้วยลูกนะ นางรำทั้งหมด
แบตหลายปะ
ขอเสียงตบมือให้นางรำด้วยค่ะ เข้าที่ได้เลยนะลูก
อะไร
เข้าที่ได้เลยหนูทั้งหมดเหลือสอง
หลายอยู่เก้าสิบ
คน หนูเข้าที่ได้เลยนะคะ กลับไปพักได้เลย
ต่อปักให้บ่
เห็นพวงมาลัยไม่ใช่จะลำวงหรือน้อย
ค่ะหนูหนูไปอยู่มุมนู้นก่อน
อยู่มุมทางนั้นก่อนลูก
มุมนู้นก่อน เอาละ
ชิดชิดเข้ามุมก่อนลูกชิดเข้ามุมก่อน หนู
มอบให้ท่านประธานลูก
รถพ่อใส่
ยื่นให้ท่านประธานด้วยยื่นแบบนี้เลยลูกยื่นเลยค่ะ
มันบ่ได้ของไงมันเลย
ค่ะได้ค่ะ
กองเต็มอยู่รถป่านะ
ได้ก่อนท่านประธานก็จะ ทีนี้หนูก็มอบ
เนี่ยตรง
พุ่มสลาก
เขากินเขา
กุญแจรถอยู่หน่อย
ก็ไหว้ทั้งสองคนไหว้
เรียนไว้เขาเป็นหรือเปล่า
ขวาอัน เอาละ
ดันไปใต้
มีการระบงใช่ไหมคะ
ดันเกียร์หนึ่งบ่
ระบงไหมคะ